เหมาะกับพวกเราเพราะว่าพวกเราคือนักร้อง
เกมนี้แหละ
ไม่ง่ายจะตาย
กูจะได้ที่หนึ่งเว้ย อะไรอ่ะนี่จะคุณ
ถูกต้อง
ฉันเคยถ่ายงานกับนางสมัยก่อนที่นางจะเป็นนักร้อง
ขอโทษนะทุกคนกูนอนรอเลยแล้วกัน
พี่ขออนุญาตชนะเกมนี้เลยกบทรงสิทธิ์
ตะกี้ถ้ายกมือขึ้นมานึกว่าแดนนะเว้ย
แดนวรเวทเหรอ
นี่มันยุคเจ้นี่นี่มันยุคเจ้นี่
ดิฉันเป็นแฟนคลับของคุณค่ะ
ขนาดให้โอกาสแล้วก็ยังไม่ได้
สวัสดีค่ะ
พวกเราจีทวีเต้น
วันนี้มาทำอะไรกัน
วันนี้เหรอคะ วันนี้มาเล่นเกม
เกมอะไร
ไม่บอก
อ้าวเกมใหม่
เออ
มึงพูดเหมือนมึงรู้เลย รู้ไหมว่า
รู้ว่ามีเกมใหม่แต่กูไม่รู้ว่าเกมอะไร
แต่ว่าเดี๋ยวแพทไปแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวแพทไปแล้ว
ไปไหนไปไหน
ไปธุระ
ก็คือป่วย
ไปธุระเท่ากับอย่า
เฮ้ย
เอาเปิดรายการเฉยๆค่าตัวแพงต้องรีบไปแล้ว
รับลาเลย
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 จบรายการ
เล่นแทนกูด้วยบ๊ายบาย
ไปเลยแหละ เดินผ่านกล้องไปเลย แบบสดๆแบบสด
วันนี้เราจะมาทายปริศนา
ฟ้าแลบ
ให้สาวๆ ทายชื่อบุคคลจากที่ทีมงานเปิดรูปให้ดู ใครทายถูกรับคะแนนไปเลย
เดี๋ยวนะบอกตามตรงว่าส่วนตัวไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยค่ะ
เหมือนกันไม่ค่อยรู้จักใครอ่ะมีแต่คนอื่นรู้จักเรามีแต่คนอื่นรู้จักเรา
โอ้ยมันจะเกินไปมาก
ใครจะรู้จักเราบ้างนอกจากพ่อแม่ของเรา
หมวดที่เราหามาวันนี้คือหมวดนักร้อง ฉะนั้นมันจะคุ้นเคยกับเรามาก
ให้เหมาะกับพวกเราเพราะว่าพวกเราคือนักร้อง
ร้องเพลง
ร้องอะไรวะ
อ่ะสุกัสครับ
พี่โป่งหินเหล็กไฟ
ถูกต้องครับผม
เกมนี้แหละ
ไม่ง่ายจะตาย
กูจะได้ที่หนึ่งเว้ย
3 2 1
อะไรอ่ะ
อ่ะสุกัสครับ
ทอยไงเดอะทอยอ่ะ
ถูกต้องครับผม
ใช่
ถูกต้องครับใช่ครับ
รู้ได้ไงอ่ะ
ผมว่าตอบให้หมดเลยอ่ะ
แล้วถ้าทุกคนศูนย์ยกเว้นสุกันเราก็โดนเราทำโทษกันสี่คน
ใครวะจริงๆด้วย
อุ้ยรู้เขาร้องเพลงอะไรอะแต่ไม่รู้ชื่อเขา
ไม่ได้
ถ้าทองซาวเหรอ
เขาร้องเพลงแบบ
นี่ใครนี่ใครนี่ใคร
ต่างประเทศใช่ปะไม่เขาร้องเพลงที่เป็น featuring อะ
แล้วตอบได้ไหม
อ๋อรู้แล้วแรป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 เฉลยได้ไหมเฉลย
แล้วเอกไม่ใช่
ไม่เหรอไม่เหรอ
สลาน
สลาน แต่ว่าเต่าสมชายเหรอ
ถูกต้อง
อะไรวะ
มึงเชื่อป่าวว่า
โตมาด้วยกันเหรอ
มึงมีแว็บแรกที่เห็นเป็นไอ้น้องฉลาม
มิ้นครับ
สี่
อ่ะถูกต้อง
ใครนะ
โกแท็กซี่
เฮ้ยคนนี้รู้จักแน่นอน1,000,000%
ใครอ่ะ
กิจทีแมนดาว
ถูกต้อง
ฉันเคยถ่ายงานกับนางสมัยก่อนที่เราจะเป็นนักร้อง
ขอโทษนะทุกคนกูนอนรอเลยแล้วกัน
กูเห็นแล้ว
นี้เหลือเราสองคน
นี้ ยกเลยเหรอยังไม่เห็นเลย
รู้แล้วก็ก๊อปไปไงก๊อป
เออ
พิชยา
เอาละ
น้องรู้แล้วแต่ว่าคือสติปัญญามันไม่ทันน่ะ
เอามาสิ
เออ
เนี่ยมันยุคเจ้นี่เนี่ยมันยุคเจ้นี่
พี่โกงเหรอพี่โกงเหรอ
มึง
เราชนะกัน
อะไรนะ
ขอคนเก่าๆ
โอ้ยเจเขาเจอรู้เขาเจอศิลปินเยอะเขาเป็นดีเจนี่
ขออนุญาตชนะเกมนี้เลยนะคะ
อ้าว
เจมส์ข้าวมันไก่เจมส์เรืองศักดิ์
เจ็บเข้า
บอกชื่อเพลงด้วย
เจมีแต่ยอมเจทั้งนั้นเลย
ข้าวมันไก่
แอนไป
นี่จะคุณ
ถูกต้อง
ยกไว้ก่อนวะเนี่ยยกไว้ก่อน
ตากูยังไม่โฟกัส
เออตาไม่โฟกัส
แล้วอ่ะ
ตามันเร็วเว้ย
ตามันเร็ว
บอกแล้วมันชอบมองเลขบัญชีกูตอนกูเปิดแอปธนาคาร
รอขโมยอยู่รอวันขโมย ตอนเด็กๆ ผมชอบกินผักบุ้งครับ ผมเลยมีสายตาที่ว่องไวขนาดนี้
เออ
ลูกค้าเข้าหรือเปล่าฮะ
มีไหมครับ ผักบุ้งจากสวนไหนเข้าได้
พี่โตศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพรค่ะ
โอ้ยได้นามสกุลก็ได้
ง่ายเลย
น้องนนทนนท์
นี่
เรียกเขาน้องไง
น้อง
น้อง
ดู
น้องน้ำดู
ให้พี่ชี่ค่ะ
ไทม์ไทย เย้ในที่สุดฉันก็ได้คะแนน
คือสายตาสั้นไงมันก็จะแบบมันต้องรอให้ภาพนิ่ง
มันต้องโฟกัส
ก่อน
อันต่อไปทุกคนห้ามยกลองดูให้นิสาทาย
ได้
โอเคโอเค
หนึ่งสองสามฮึบ
นั่นไง
เฮ้ยอะไรวะชื่ออะไรนะ
ไม่รู้
ฮิวโก้
เออ
ไม่ได้ยกกูเลยอ่ะ
ขนาดให้โอกาสแล้วก็ยังไม่ได้
โอ้โหเดี๋ยวก่อน
เอ็มอรรถพล
เออใช่ ใครนะ
เอ็มอรรถพล
นูกูเซโย ตอนแรกรู้ว่าโจ๊กโซโคใครก่อน
พัชชี่มั้งกูเห็นพัชชี่ก่อน
ลุมเอ้ยพี่ลุมพี่ทอมลุม39
โอ้โห
ลุดสุปลุด
โอ้โหยากอ่ะ
เจอ่ะยุคเจ
สองหนึ่งไปใคร
ใครวะ
ใครวะ
ก้องห้วยไร่เหรอ
เบิ้ล
โอ้ใช่ โอ้แต่นึกชื่อไม่ออก
อะไรอ่ะ
ก็จักรพันธ์
นี่แฟนมึงหรือเปล่าเนี่ย
กูไม่เห็นตาเขาเลยใกล้จะเดินกอด
อะไร
ไอ้เฮียเดี๋ยวก่อนนะไก่อะไรสักอย่าง
2 1
เป้า
ไม่ทันแล้ว
สายันสัญญา
แล้วเป้ามาจากไหนวะ
ที่เป็นเขาไก่ด้วยคือเขาร้องเพลงไม่ใช่เหรอ
เขาร้องเพลงไก่จ้า
ไก่จ้า
3 2 1ไป ยกก่อน
อันนี้ไม่นับค่ะอันนี้ไม่นับ
ยกก่อน
ไม่ได้ยก
ยังไม่ทันหมุนไปเสร็จ
เห็นแล้ว
ใช่ไหม
อันนี้ถือว่าโกงมากเพราะว่าเขาเป็นแฟนคลับตัวจริงเกินไป เขาเห็น
มากถ้าเกิดพี่เจฟซาร่าได้ดูคลิปนี้บอกว่าคุณเป็นคนร้องเพลงได้ดีมากเลยนะคะดิฉันเป็นแฟนคลับของคุณค่ะ
3 2 1ไป
ไม่จริงๆไม่รู้ชื่อ
ไฮเปเปอร์เพลง
เออ
เกือบนะแต่ไม่รู้ชื่อเขา
ทรงยังแบด
เออรู้จักเพลงอ่ะ
ไม่รู้ชื่อ
แต่ไม่รู้จักชื่อน้อง
ใครวะเนี่ย
กบทรงสิทธิ์
เออ
เฮ้ย
ถ้าเกิดเรา
คะแนนไป
ตะกี้ถ้ายกมือขึ้นมานึกว่าแดนนะเว้ย
แดนวรเวทเหรอ
สังเกตไหมแบบว่าดาราเก่าๆเจ้รู้หมดเลยไม่อยากจะแย่งเลย
สรุปคะแนนรอบแรกซูกัสกับทิชาได้คะแนนสูงสุดทำให้นิสา พัชชี มินต้องเล่นเกมเพื่อเอาตัวรอดเพียงหนึ่งเดียวส่วนอีก2คนต้องรับบทลงโทษตามระเบียบ
ตอนนี้คือแบบว่า ชิงแชมป์
อันนี้คือคำถาม2คะแนนไป
น้องมาเบลพิกซี่ ชื่อวงพิกซี่ป่ะพิกซี่มาเบลพิกซี่ โอเค
โอเคตอนนี้คือพัชชี่คือรอดแล้ว ตอนนี้สู้กันระหว่าง2คนนี้
จะรู้จักไหมเนี่ย
3 2 1
อุ้ยโดจาแคทเหรอ
ยกไหม
เป็นคำตอบที่
โอ้ยเจ๊
รู้แต่ว่าเป็นคนคิดไม่ทัน
โชว์ให้กล้องดูหน่อยโชว์ให้กล้องดูหน่อย
หนึ่งหนึ่งแล้วตัวไปสองสองสามสามเลยสาม
ความรู้สึกตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ห้ามปากห้ามปาก
ใช้จมูกพูด ใช้จมูกในการพูด
ห้ามเป็ดไว้อย่างเงี้ยห้ามเป็ด
ห้ามเป็ด
สิ่งที่สุดท้าย ทรมานปะ
เรื่องมาก
อ้าปากทำไมอ่ะอ้าปาก
ก็ EP กลุกได้ค่ะเป็นเกี่ยวกับนักร้องซึ่งพวกเราก็เป็นนักร้องก็ EP ต่อไปก็เป็นเกมอะไรเดี๋ยวรู้กัน EP หน้า
เอาแบบนี้เราไปก่อนแล้วก็
พวกเรา
<laughs>